สวัสดีค่ะ แล้วก็อยู่ในเกม Pokemon Unite อีกแล้วนะคะ แต่คราวนี้จะเป็นการเล่นคนเดียวนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะเข้าโหมด นี่ จากนั้นก็ไปที่อันนี้ เนี่ยเอาเลย What ไปไม่ได้เหรอ น้องแบบนี้ล่ะโอ้ก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะ งั้นไปกันเลย แบบนี้ ต้องเล่นแบบธรรมดาเนาะ เสียใจ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ทำไมรู้สึกรอนานแปลกๆ ไม่ก็อย่างน่าน่า ดื้อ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 มาแล้ว เราจะเล่น ตัวนี้ดีไหม ตัวนี้แหละ ตัวนี้มันตายยากนะ ถึงตัวมันจะดูบอบบาง <laughs> แต่มันก็ตายยากอยู่เหมือนกัน <coughs> ออโรราไนเทล อยากรู้จังว่า ถ้าเป็นไนเทลปกติจะเป็นยังไง <laughs> มันคงเล่นง่ายกว่านี้เยอะ 121 กว่าวิแน่ ไปตอนเริ่มเกมกันเลยแล้วกัน ไปค่ะ อ้าว ทำไมไม่ไป ทำไมไม่ไปล่ะ ทำไม โอเค มาละ มาละ ไหนดูสิ ฝ่ายเรา โอเค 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 ใช้ได้ มีเกงก้าซะด้วยสิ I don't like Gengar <laughs> ปิกาจูแบบนี้อีกแล้วอะไม่อยากเจอปิกาจูเลย เดี๋ยวนี้เล่นแพ้บ่อยมาก บอกเลยเกิน What is going on with us? โอเค ไป Ready go มันจะเอา Ice Wind ก่อนนะ มันช่วยแช่แข็งได้ รู้สึกแบบนี้มันจะกว้างขวางขึ้นนะ แล้วก็ตีทุกตัวด้วย เห็นไหมมันดูแบบมันดูเล็กลงใช่ไหมแบบมันดูเล็กกว่าเดิมอะซึ่งมันทำให้แบบดูง่าย แล้วก็โอเคมากขึ้นวิอ้าวโห้ยวิวัฒนาการอย่างเร็ว <laughs> วิวัฒนาการอย่างเร็วอ่ะเอาไอซ์วีนไป เอาออโรราวิวสองอันนี้มันใช้คู่กันได้ง่ายมาก ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆอย่าหยุดไป Let's go เฮ้ยเพื่อนมาเร็วมาเร็วมาเร็วเพื่อนเพื่อนมาช่วยมาช่วยมาช่วยเดี๋ยวฉันช่วยเอง ตรงนี้น่าจะมีตัวอยู่นะ มีไหมไม่มีเลยเหรอ บัสโตอู้เอาเฮ้ย Oh my god อยู่ดีๆก็มีคะแนน อยู่ดีๆก็มีคะแนน โอ้โหโอ้ยมันมามันมามันมาเร็ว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 ลุมมัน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  yes เพื่อนทำไมรู้สึก เอ้ย เราไปตรงนั้นได้แล้วนี่นาทำไมมันง่ายอย่างนี้ <laughs> เฮ้ย อย่ามาตรงนี้สิ โอ้อยู่ใน move อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมา เรามีอยู่ใน move นะ ฉันมีอยู่ใน move นะ <laughs> อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา ไม่ไม่ฉันยังไม่อยากตายหรอกนะ ยังไม่อยากตาย <laughs> โอเค ตายไม่เป็นไร รอบนี้ตายไม่เป็นไร เอือตาย โอ้โห มันวิวัฒนาการแล้ว มันเก็บคะแนนเราไปด้วย ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ทำโกดแล้วหนึ่งอันนะครับผมแซกโดสมาแล้วไปเลยไหมอ่ะไปเลยแล้วกันนะ ไปต่อสู้กับแซปโดส อะไรเนี่ยกูกินยาเพิ่มพลังโอ้ยมันจะมาชนฉัน ไป Oh my gosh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  ไอ้แซปโดสไอ้เจ้าแซปโดสออกไปซะ โอ้โห คะแนนอย่างเยอะ ไป let's go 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 อ่าเจ้าเก่งก้า อย่ามาเก่งกับเรา เจ้าเก่งกล้า Oh my god ฉันกลัวโดนตัวนี้จับทุ่มมากเลย ตัวนี้จับทุ่มแล้วมันยากอะ มันขยับตัวยาก ไม่นะ ไม่เป็นไร ไม่ ไม่ no don't do that don't do that โอเค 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 ยังทำโกได้อยู่ เฮ้ย ไม่ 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 ไม่ออกไปออกไปไปชิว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 มันมี Volt Tackle ด้วยอะ เพื่อน เพื่อนมาช่วยหน่อย เพื่อน เอาอยู่ในมูไป โอ้โห ใช้ตอนมันตายแล้วด้วยนะเนี่ย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เพิ่มความเร็ว ไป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  แซบโดสมาอีกแล้ว แซบโดสคุณมาสองครั้งแล้วนะคะ คุณแซบโดสคะแนนฟรี Yes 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 come on let's go ตอนนี้คือช่วงเวลาที่เราต้องร่วมมือกันกับไอ้ตัวพวกนั้นโอ้พวกนั้นมันได้ ไม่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 โอ้โหตายอีกแล้ว ตายอีกแล้วอ่ะแต่เราก็พอชนะได้แหละ พอทำได้ ยิ่งมีซับโดสยิ่งคะแนนเยอะ อย่ามาที่เราเด็ดขาดเลยนะ อย่ามาอีกนะ ชิว2-1เย่มันทำคะแนนเราไม่ได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวลงข้างล่างดีกว่า ไปทำคะแนนข้างล่างรู้สึกชอบแมปนี้แบบแปลกๆเนาะเอาเฮ้ยหูใครทำคะแนนเร็วจัด ใครอะฮะ ใครทำตัวทำคะแนนฉันหายหมดเลยไอ้นี่นั่นเองไอ้นี่อันเอง ไอ้นี่นั่นเอง ไอ้นี่นั่นเอง 8 6 5 4 3 2 1 ตาย ไหนดูสิ ฝ่ายไหนจะชนะ โอ้โห เราแพ้หรอ ไม่เอานะอุตส่าห์จะชนะแล้วเชียว อุตส่าห์พลิกกลับได้ก็ยังไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร อีกสักตาแล้วกันนะ เพื่อความจุใจ จริงดิเราเล่นด่านนี้ไม่ได้จริงๆ เรามาเล่น friendly match <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ฝ่ายตรงข้ามน่าจะโหดแน่นอนเลย เราจะเล่น พิกาจูนั่นแหละ โอ้โห เลือกกันเร็วมาก เลือกกันเร็วมาก โอ้โห แต่ละตัว คงโหดมาก ปิกาจู ปิกาจู โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามก็โหดไม่แพ้กัน โอ้มันทำให้ฝ่ายตรงข้ามโหดอยู่ตัวเดียวใช่ไหม ฮะ ปิกา กู ไป Electric Wave ก่อนเลยฮู้ ไปอย่างชิวเฉียดครับผม เย้ Thunder Shock มาแล้ว มันดีอยู่อย่างหนึ่งที่ฝ่ายตรงข้ามมันจะ ทำให้คะแนนตัวเอง เฮ้ย มันมาแล้ว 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 มันโอ้มันโหดอะมันโหด มันโหดจริง มันโหดจริง Electric Ball ไป มาเพื่อนมา มาช่วยกัน <laughs> มาช่วยกันเพื่อน ช่วยกันลุม โอ้ yes โอ้ yes โอ้นี่คือสวรรค์ของแท้ การได้มีอะไรแบบนี้นี่มันช่างเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ โอ้เพื่อนวิวัฒนาการไวมากเลยนะเนี่ย มาอีกแล้ว มาให้โจมตีเล่นๆอย่างนี้เลยเหรอ โบเทกูมา เพื่อน โบเทกู Electric Ball ดีเดเลย โอ้โห อย่างดีอะแบบเนี้ย <laughs> ชอบแล้วเนี่ย เฮ้ย มีคน KO แซบโดสแล้ว KO คนเดียวด้วย โอ้โห อย่างเจ๋งเลย เพื่อนมาแล้ว ทำคะแนนกันอย่างไวนี่ เออเฮ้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 อสงสารจังเลย สงสารมากเลยนะ เพราะเขายังไม่วิวัฒนาการด้วยซ้ำเพื่อนขอคะแนนหน่อยดิ โอ้โหขอคะแนนหน่อยก็ไม่ได้เนาะ อันนี้มันไว้สำหรับซ้อมเท่านั้นนะ <laughs> สำหรับซ้อมคุณเข้าใจใช่ไหมก็สำหรับซ้อมสำหรับซ้อมคุณเข้าใจเบอร์ สำหรับซ้อมแล้วก็กลับ ที่ วิวตัวเองดีกว่าแบบบลาบลา โอ้โห เรามีอยู่ในมูฟแล้ว ก็จะเก็บไว้ใช้ตอนเวลาคับขัน เดี๋ยวเพิ่ม speed เลย รู้สึกชอบ รู้สึกชอบใจอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกชอบใจแบบนี้อย่างบอกไม่ถูก โอ้โหยมา ไปเรื่อยๆ เฮ้ยซับโดสมาแล้วซับโดสมา โอ้โห อดเลย เอาเฮ้ย ได้เฉย ได้เฉย ไปครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลย ไม่ชนะก็บ้าแล้ว มาตายต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลยเหรอ มันจะใช้อยู่ในมูฟกับมัน อยู่ในมูฟ อยู่ในมูฟไปอยู่ในมูฟ เออ ปิกาจู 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 โอ้โห ตาย ตายด้วย ตายซะด้วย โอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้ พลังเอ่อล้นมากนี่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 แน่ตอนนี้ไม่ชนะก็บ้าแล้ว โอ้โห ขนาดนี้ไม่ชนะ คุณคิดดู Electric Ball ไป yes <laughs> เพื่อนเอาชุดเลย เราจะเก็บคะแนนจากเขาเนี่ย <laughs> ไปโบทเทเกิลไป ไปเรื่อยๆ เก็บคะแนนจากเขานั่นแหละ เก็บคะแนนจากบอทเพื่อนมา มาช่วยกัน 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 ลุงหล่าลุงลิง Hey you, what are you doing here? Final stretch what? Yes sir. ไม่ชนะก็ว่าแล้ว ไม่ชนะก็บุญขนาดไหนนะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ โอ้โห วิวัฒนาการด้วยนะครับคุณ ไป ไม่ชนะคงไม่ได้ ไม่ให้ชนะก็คงไม่ได้ ไม่ให้ชนะก็คงไม่ได้อ่ะ Electric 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 เออเก็บ เก็บ เก็บชุด เก็บชุด <laughs> เหมือนเราแกล้งเขายังไงก็ไม่รู้อะเก็บชุด เก็บชุด <laughs> โอ้โหรู้สึกเสียใจแทนนะ แต่ก็ไม่เสียใจเท่าเขาหรอก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปนะขอไปทำคะแนน four three two one โอเค yes ซันซับซับโดสมาตอนทำเฮ้ย ฝ่ายนั้น0คะแนนโอ้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็น <laughs> เป็นครั้งแรกที่รอมันเนิ่นนาน <laughs> โอ้ย อีกสักตาหนึ่งไหม ยังไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่ ไม่แน่ใจว่าเล่นเล่น เล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไร เล่นแบบนี้เหมือนเดิมก็ได้อ่ะ คนสี่คนเหมือนเดิมอ่ะนี่คนเดียว <laughs> เราจะไปแกล้งเขาต่อ อันนี้ขอใช้เป็นนี่ละกัน เวนูซอร์ บีทสไตล์ ว้า รู้สึกเหมือนเรามาแกล้งเขายังไงก็ไม่รู้อะรู้สึกสงสาร เฮ้ย มัชชาม เขาชื่อมัชชามอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราก็มีกรอบเหมือนกันนะเนี่ย โอเค มาเริ่ม Ready go เดี๋ยวเราได้โรเซอร์โรบลาบลาบลา โรซาตราดีอ่ะ ญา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 สีบอมไป โรซาตาดี โอ้โห มาปล่อยอะไรโรซาตอนนี้นะฮะ นี่ What is that thing? I don't know what is that. เรื่องง่ายก็คือการทำแบบนี้ยังไงล่ะ ไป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  ยืด ไป มันตายยัง เอาให้ตาย เอาให้ตายจะได้เอาคะแนนมา ชึบชึบ โอเค วิวัฒนาการเรียบร้อยแล้ว บูม ใส่ไปเป็นโกโก้ครันช์ จากนั้นก็หาเหยื่อต่อ ไปเลย ใช้พลัง ใช้พลัง ใช้พลังติดพิษไปดิ เออ ติดพิษไปดิ โอ้โห ขนาดอยู่ในป้อมตัวเองยังตายอะคิดดู ฮะ เหลือเลือดแค่นี้มาให้ใช้เพื่ออะไรอะ เราขึ้นไปข้างบนบ้างดีกว่า เจอรี่ เจอรี่ เจอรี่บอมบอม เจอรี่ เจอรี่ เจอรี่บอมบอม ยังไงเนี่ย โอ้ เราวิวัฒนาการจนมาอยู่ในมูฟแล้วครับผม มาเลย อู้หู เฮ้ย อย่าทำคะแนนป้อมเรา อย่าคิดจะทำ อย่าคิด เอาอยู่ในมูไปกิน โอ้ย อยู่ในมูไม่โดนด้วยแฮะ เจอรี่ เจอรี่ เจอรี่บอมบอม โซล่าบีม เจอรี่เจอรี่เจอรี่บอมบอม เจอรี่เจอรี่เจอรี่บอมบอม เอาเฮ้ย ปล่อยพิษทำไมเนี่ย ไม่อยู่ใช่ไหม ไม่อยู่ โอเค จัดการ จัดการได้ครับผม มาแล้ว Solar Beam ไปกิน โอ้ ตาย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 แน่ ตายแน่ ตายแน่ เฮ้ย รอดได้ไงอะ รอดได้ไง <laughs> ไม่เข้าใจว่ารอดได้ไง มาเร็วเพื่อนไปทำคะแนนกัน เจอรี่เจอรี่เจอรี่บอมบอม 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 โอ้โห คะแนนอย่างเยอะ อยู่ในมูฟก็มี เอาใช้อยู่ในมูฟไป เอาอยู่ในมูฟไปกินซะ เอา Solar Beam ไปกิน เอาพิษไปกิน แล้วก็เอาคะแนนมา <laughs> สงสารสงสารกลับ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 ก่อน อุ้ย speed เอา speed มา เอา speed มา speed speed movement speed speed อีก เฮ้ย มันจะมาแล้ว เดี๋ยวเรารอต้อนตรงนี้เลยดีกว่า มาแล้ว ฉันจะมีคะแนนแบบซูเปอร์แล้วฮ่า หก สี่ สาม สอง หนึ่ง เอา Solar Beam ไปกิน เอา Solar Beam ไปกิน เอาไปกิน เอา Solar Beam ไปกินอีก โอเคคะแนน15โอ้โห อย่างเยอะเลย มีชนะก็ โอ้โห สุดยอดขนาดนั้นโอ้โหวิ่งมา มันวิ่งมา มันวิ่งมา <laughs> มันวิ่งมา <laughs> มันวิ่งมาก็ช่างมัน ไปเรื่อยๆครับผมเพื่อนมาเลยเพื่อน Let's go ไปหาคะแนนมาใส่เรื่อยๆ เอาคะแนนจากมันนี่แหละ เอาคะแนนจากมันนี่แหละ เอา Solar Beam ไป เอา Solar Beam ไป เอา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 จะตาย เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยเอา Solar Beam ไป เอา Solar Beam ไปตาย Solar Beam ไปตายเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนเก็บคะแนนไป ถ้าชนะในชีวิตจริงได้แบบนั้นก็คงดีห้าอ่ะใช้ให้หมดเลยแล้วกัน Solar Beam ใช้ไปสิชึบบอมไป โอ้โห โอ้โห สาม สี่ ห้า หก รู้สึกดีใจที่ได้เห็นคำว่า victory นะ ถึงมันจะเป็นแค่บอทก็ตาม ว้าว ที่หนึ่งครับผม เอาเป็นว่าจบคลิปเลยแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วก็คลิปต่อไปเราก็จะทำ Q&A ด้วย แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ แล้วก็ใส่คำถามมาด้วยนะคะ เจอกัน บ๊ายบาย